สวัสดีครับ วันนี้ Viper Channel เรา ขอนำเสนอการรีวิวปืน นะครับ Key More นะครับ M เก้าสอง S F นะครับ เป็นปืนบาเรตต้านะครับ ปืนทรงบาเรตต้า ก็จะมาเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผม ก็ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง นะครับ ภายในกล่องเปิดออกมานะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วยปืนแมกกาซีน แล้วก็กระสุนทดสอบ นิดหน่อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่า งานค่อนข้างจะ มีความละเอียดสวยงาม นะครับ ปืนเป็นโลหะซิงค์อลลอยทั้งกระบอกนะครับ มี การชุบโครเมียม อย่างสวยงามเลยนะฮะ งานค่อนข้างสวยนะครับ เรียกว่า ไล่บี้กับ ดับเบิลยู อี มาติดๆเลยทีเดียว นะครับ มีการยิงลายนะฮะ มีการยิงลายค่อนข้าง สวยงาม นะฮะทั้งสองด้านเลย นะครับ ระบบเป็นแก๊ส blowback นะครับ อัดแก๊สที่แมกกาซีนนะฮะ ความเร็วในการทดสอบก็อยู่ที่ สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับ แมกกาซีนนี่สามารถใช้ร่วมกับ ยี่ห้อ ดับเบิลยู อี ตัว Semi Auto ได้ ตัวนี้เป็นตัวยิง Semi Auto นะครับ ไม่ใช่ยิง auto นะฮะ ระบบต่างๆนั้นถือว่าทำได้ดีทีเดียว นะครับ สำหรับ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ราคาไม่สูง นะครับ ราคาไม่สูงเมื่อเทียบกับ แบรนด์อื่นๆนะครับ ระบบก็เป็น ยิงได้ทั้ง Single Action และ Double Action นะครับ ง้างนก เหนี่ยวไกหรือเหนี่ยวไกเลยทีเดียวก็ได้ นะครับ หรือจะง้างนกก่อน ก็สามารถยิงได้ นะครับ มีระบบ safe มีระบบอะไรที่ถือว่า ทำได้ใกล้เคียงกับ ปืนระบบจริงเลยนะครับ เมื่อใส่แมกกาซีนแล้วเนี่ยก็ ถือว่า น้ำหนักนี่ กำลังดีครับ อยู่ที่ ประมาณสักกิโลกว่าๆนะฮะ โดยรวมถือว่าเป็นปืนที่ สวยงามน่าเล่นอีก กระบอกหนึ่งเลยในตลาด นะฮะ มีขายตามร้านบีบีกันทั่วไปนะฮะ สนใจก็ลอง หาดูตามท้องตลาดครับ หาไม่ยากตัวนี้ฮะกำลัง สวยนะฮะกำลังสวยโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ